นะครับก็สวัสดีนะครับท่านที่ติดตามรับชมนะครับ
ไม่วาง วางขนาดก็ถึงวางขวาง ใช่โค้งมาเมื่อกี้ถูกแล้ว
ผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน
เฮ้ยเดี๋ยว มันจะไม่ร่วงเหรอ
ไม่รู้เดี๋ยว
จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวจะนำท่านมาทำการรื้อนะครับเครื่องยนต์ส่วนบนนะครับ ของรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Kawasaki รุ่น GTO นะครับ
จะได้ปล่อย
ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์2จังหวะ ใช้ระบบบรรจุ ID แบบโรตารี่วาล์วนะครับ
ไหลบอกเลยนะ
ข้อสังเกตคือถ้าเครื่องยนต์ที่ใช้ระบบบรรจุ ID แบบโรตารี่วาล์วเนี่ยนะครับ
เดี๋ยวได้ทิ้ง
ก็คือจะมีคาร์บูเรเตอร์เนี่ย
ต้องมานั่ง
ใช่ไง
ติดตั้งอยู่ทางด้านข้างเครื่องยนต์ นะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้เจ้าของรถเนี่ยนะครับเอามาให้ผมเมื่อเช้าแล้วบอกว่าก่อนหน้านี้มันยังใช้งานได้เป็นปกติดีอยู่ แล้วอยู่ดีๆขับมาแล้วมันก็สตาร์ทไม่ติดนะครับ เมื่อผมรับรถมาเสร็จเรียบร้อยนะครับผมมาทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ดูนะครับ สตาร์ทเท้าครั้งแรกนะครับได้คำตอบเลยครับก็คือเสียงเครื่องยนต์เนี่ยนะครับน่าจะเหมือนกับลูกสูบกับก้านสูบเนี่ยมันคงจะเสียหายเยอะเลย นะครับแล้วก็เลยเป็นที่มาของคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะสตาร์ทเท้าให้ท่านฟังเสียง เสียงอาจจะได้ยินไม่ชัดเจนนะครับเหมือนกับอยู่ที่หน้างานตรงนี้นะครับ ผมจะสตาร์ทเท้านะครับขออนุญาตเอาเท้านะครับสตาร์ทให้ฟังนะครับ ทีนะครับเห็นไหมฮะ เสียงเครื่องยนต์มันจะดังกาวๆไปหมดเลยนะครับ ทีนี้ตอนที่รถคันนี้เขาเอามาให้ผมเนี่ยนะครับถังน้ำมันมีนะครับนะ ผมก็เพื่อความรวดเร็วในการทำคลิปนะผมก็ถอดถังออกไปก่อน ทีนี้เวลาเราจะรื้อเครื่องยนต์ถ้าเราจะทำเฉพาะแค่เครื่องยนต์ส่วนบนเนี่ยนะครับ ลำดับแรกเลยนะครับก็คือเดี๋ยวเราจะต้องถอดหัวเทียน นะครับอันนี้เป็นเครื่องยนต์2จังหวะ นะครับเพราะฉะนั้นเราจะใช้ลูกบล็อกถอดหัวเทียนก็คือเบอร์21นะลูกบล็อก นะครับแล้วเดี๋ยวจะใช้ลูกบล็อกที่ตรงตูดเนี่ยเขามีเหลี่ยมนะใส่กับประแจนะครับถอด อันนี้คืองานจริงๆเลยนะครับไม่ใช่งานจัดฉากมาถ่ายทำ YouTube เพื่อให้คนมาชมมากดไลค์มาอะไรนะครับ นะเป็นงานที่มาแล้วก็เราก็ทำกันสดๆนะครับการถ่ายทำอาจจะขาดตกบกพร่องไปบ้างก็ต้องเข้าใจนะครับ ถอดหัวเทียนออกไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทำการถอดท่อไอเสีย ทีนี้ท่อไอเสียรุ่นนี้มันเป็นท่อไอเสียรถรุ่นเก่าเป็นระหว่างคอกับปลายนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ลูกศิษย์ผมก็ถอดน็อตยึดคอท่อตรงนั้นไป ทีนี้เวลาเราถอดน็อตยึดคอท่อออกไปแล้วนะครับเราไม่สามารถดึงคอออกได้ นะครับมันก็จะมีเครื่องมือพิเศษตัวหนึ่งตัวนี้นะครับ ไอ้เครื่องมือตัวเนี้ยมันใช้งานได้2อย่างคือใช้ขันคอท่อรถรุ่นเก่าๆ กับใช้ขันคอนะใช้ขันปรับคอตรงนี้ได้นะครับท่านอาจจะไม่เห็นนะครับ นะแต่ถ้าเป็นร้านซ่อมทั่วๆไปเขาคงไม่ซื้อนะครับเพราะว่าเขาจะใช้พระสกัดกับพระ hammer นะครับตอกเอาตรงนี้แทนนะครับนะแต่ที่นี่โรงเรียนนะฮะ เราจะสอนให้คนเนี่ยดีและมีคุณภาพมันก็จะต้องมีเครื่องมือให้เขาใช้ พี่ปุ้ยก็ถอดตัวนี้ไปนะผมก็จะถอดตัวนี้ให้ผู้ชมก็ชมนะนี่นะฮะวิธีการใช้นะเราก็เอาข้อขอเนี่ยนะครับไปเกี่ยว นะฮะแล้วเราก็คลายมันออกไป นะของคันนี้ก็มีรอยตอกเยินมาเยอะแยะนะครับผมเข้าใจนะครับคำว่าไม่ต้องมีเครื่องมือตัวนี้ ท่อมันก็ออกได้ผมเข้าใจนะครับนะฮะแต่อย่างที่ผมบอกว่าผมเป็นครูนะครับแล้วผมจะต้องสอนในสิ่งที่ถูกต้อง และทำตัวเป็นตัวอย่างที่ดีที่ถูกต้องให้คนอื่นเขาดูนะครับ ผมก็ใช้ตัวนี้ไป
ข้างบนหลุดแล้วนะครับ
นะ ข้อแบบนี้ก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับนะฮะ คงไม่มีอะไรดีสมบูรณ์แบบทั้งหมดนะครับอันนี้ก็โอเคนะครับก็ ครับใช้ผ้ารองนะครับเพราะว่า มีความคมนะครับอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ นะครับก็ ขยับคอท่อดึงบิดซ้ายบิดขวาออกไป นะบางท่านบอกว่าไม่ต้องถอดไอ้ตัวนี้มันก็ดึงออกได้อันนี้ผมก็ไม่เถียงนะครับนะฮะก็ไม่เถียงนะครับ ทำเมากับเต็มคอท่อเลย
โห เต็มมือ
ทีนี้นะครับ
ไหลโจ๊กเลย
เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราจะถอดเครื่องยนต์ส่วนบนก็คือฝากับเสื้อนะครับในรุ่นนี้ไม่มีน็อตตีนเสื้อนะครับเพราะว่าจะใช้น็อตฝาสูบตัวเดียวแล้วยึดทั้งฝาทั้งเสื้อ นะครับ ถ้าเกิดว่าเวลาเราทำงานถ้าเราต้องการความสะดวกและความโล่งเราก็อาจจะถอดคาร์บูเรเตอร์ แต่ในคลิปเนี้ยผมจะคงสภาพไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ เราจะถอดฝาสูบนะครับ เป็นน็อตเบอร์12นะครับเวลาเราถอดตามหลักการนะครับเราจะถอดทะแยงนะครับทะแยง ผมก็จะถอดตัวนี้นะครับ ให้ลูกศิษย์ฝั่งนู้นถอดตัวนี้ ผมไม่แน่ใจว่าเมื่อเช้าเขากินข้าวเช้ามาหรือเปล่านะครับผมไม่แน่ใจนะครับ
โหนั่น อยู่พวกกับแกะทางดำแข็งมาก ตัวนี้ทำได้ไหม
ครับคนถอดเมื่อเช้าไม่ได้ทานข้าวเช้ามานะครับ ผมทะแยงแล้วนะครับผมกลับมาฝั่งนี้นะครับ มาที่ ตัวนี้นะครับ
เดิม
นะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายครับ
ฝั่งนี้จะ เดิม ครับ
แต่เวลาเราไปทำจริงๆนะครับเรา อาจจะลักไก่ไม่ได้ทำอย่างนี้ก็ไม่มีใครเขาว่าอะไรนะครับแต่นี้ผมทำให้ดูนะผมว่าทำ สอนในสิ่งที่ถูกต้องให้ท่านดูนะครับ นะครับน็อตฝาสูบตัวแรกนะครับ ตัวที่สอง ตัวที่สาม
อุ้ยโทษจ้ะ เหมือนเดิมเหมือนเดิม
นะครับแล้วก็น็อตฝาสูบนะครับตัวสุดท้ายนะครับตัวที่สี่ สำหรับท่านที่ มีอาชีพช่างอยู่แล้วนะครับไอคลิปที่ผมทำบางทีท่านก็บอกว่ามันเป็นคลิปเด็กๆนะครับอันนั้นก็เข้าใจนะครับท่านมืออาชีพนะครับแต่สำหรับคนที่เขาทำไม่เป็นนะครับ ก็ดูไว้เป็นตัวอย่างนะครับ ทีนี้พอเราน็อตฝาสูบออกไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะถอดฝาสูบ เนื่องจากว่าบางทีนะครับมันทิ้งไว้นานหรือช่างเนี่ยทาปะเก็นเหลวหรือกาวเอาไว้นะครับมันจะออกยากพอมันออกยากเนี่ยอย่าเอาอะไรไปแซะไปแงะนะครับเดี๋ยวผิวสัมผัสมันเป็นรอยนะครับถ้าโดยส่วนตัวผมก็จะหาไม้นะครับ แล้วมาวางเวลาวางเนี่ยหาตรงจุดที่มันแข็งๆนะครับ นะไปตอกตรงจุดที่มันบางๆเข้าคลีบที่ฝาสูบเนี่ยอาจจะแตกหรือหักได้ นะครับ ก็นำฝาสูบออกไปครับ เรียบร้อยแล้วนะครับฝาสูบ และตามที่ผมแจ้งไปว่ารุ่นนี้จะไม่มีน็อตตีนเสื้อนะครับเพราะว่า จะใช้เสาสตัดเนี่ยล็อกทั้งเสื้อทั้งฝานะครับ ข้างล่างนี่ก็เช่นเดียวกันถ้าดึงไม่ออกอย่าใช้ไขควงอะไรไปแงะเวลามันเกิดรอยแล้วมันแก้รอยยากนะครับปัญหามันจะตามมานะครับ ผมก็จะหาจุดที่มันเป็นสันแข็งๆนะครับไม้รองแล้วเอาค้อนค่อยๆส่งขึ้น นะครับนำเสื้อสูบออกไปครับ เนี่ยนะครับตามที่ผมสันนิษฐานไว้เลยนะครับท่านอาจจะไม่เห็นนะครับเนี่ยนะฮะลูกสูบทางด้านนี้นะครับ เนี่ย นะเป็นรอยหมดเลยนะครับเป็นรอยหมดเลยนะฮะ ทั้งฝั่งด้านหน้าฝั่งไอเสียนะครับก็เป็นรอยหมดเลยนะครับ ทีนี้เมื่อลูกสูบมันเป็นรอย นะครับมันก็จะส่งผลให้นะครับ ในเสื้อสูบหรือในกระบอกสูบเนี่ยผมไม่แน่ใจนะท่านเห็นชัดไหมครับเนี่ยเป็นรอยหมดเลยนะครับ เป็นรอย เมื่อมันเป็นรอยขนาดนี้นะครับนะมันจะทำให้เกิดเสียงนะครับแล้วก็เวลาดูดเวลาอัดเนี่ยแรงอัดแรงระเบิดมันจะรั่วนะครับแรงอัดแรงดูดไม่พอเครื่องยนต์ก็สตาร์ทไม่ติดถึงติดได้ก็มีเสียงดัง มันก็จะต้องทำการคว้านเปลี่ยนลูกสูบเปลี่ยนแหวนใหม่ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องทำการถอดลูกสูบ เวลาเราถอดลูกสูบนะครับก็คือเขาจะมีตัวกิ๊บล็อกสลักลูกสูบ ซึ่งเวลาเราจะถอดกิ๊บล็อกสลักลูกสูบเนี่ยมันไม่ได้มีสูตรตายตัวว่าให้ถอดข้างซ้ายหรือถอดข้างขวานะครับโดยส่วนตัวผมเวลาผมถอดเนี่ย ผมก็จะเลือกถอดจากข้างที่ผมเนี่ยปฏิบัติงานได้ถนัด เราจะเห็นว่าตอนนี้ข้างเนี่ยผมไม่ได้ถอดคาร์บูเรเตอร์ออกมันก็จะมีสายคันเร่งสายโช้คนะครับ สายปั๊ม 2T เนี่ยเกะกะกีดขวางการทำงาน เพราะฉะนั้นเมื่อข้างนี้มันถอดยากเราก็ไปถอดกิ๊บล็อกจากฝั่งด้านซ้ายของเครื่อง แต่จำไว้นิดนึงว่าเวลาเราจะถอดกิ๊บล็อกนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้กิ๊บล็อกเนี่ยมันร่วงลงไปข้างล่าง ให้เราใช้ผ้าแห้งและสะอาดนะครับนะฮะอุดเข้าไปตรงห้องแคร้งก่อน นะครับอุดเข้าไปตรงห้องแคร้งเพื่อป้องกันกิ๊บล็อกมันร่วงลงไป แต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมบางท่านบอกว่าผมเป็นเซียนแล้ว ทำมาไม่รู้กี่พันกี่ร้อยกี่พันคันไม่เคยทำกิ๊บล็อกหล่นลงไปเลยอันนั้นก็เรื่องของท่านนะครับแต่ผมสอนในสิ่งที่ถูกต้องว่าต้องใช้ผ้า อุดเอาไว้นะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านไปฝั่งซ้ายของเครื่องไปถอดกิ๊บล็อกนะครับ ขออนุญาตย้ายกล้องนะครับ นะครับ นะเดี๋ยวผมจะถอดกิ๊บล็อกฝั่งซ้ายนะครับเดี๋ยวถอดมาได้แล้วผมจะให้ท่านดูลูกสูบนะครับ กิ๊บพวกนี้โดยตามหลักการนะครับคือถอดมาแล้วก็จะเปลี่ยนเลยนะครับนี่นะครับกิ๊บล็อกสลักลูกสูบนะครับอันนี้เรียกว่ากิ๊บล็อกแบบตัว C นะครับตัว C หลังจากนั้นนะครับเราก็จะใช้เครื่องมือนะครับที่มีขนาดพอเหมาะนะครับส่งหรือตอกตัวสลัก เวลาเราตอกสลักลูกสูบออกนะครับไม่จำเป็นจะต้องให้ตัวสลักมันหลุดออกมาเอาแค่ว่าสลักมันเลื่อนออกมาแล้วเราดึงลูกสูบออกมาได้นะครับ ลองเอาด้ามตัวทีดันออกมาก่อนครับยังไม่ต้องตอกแล้วครับ
จ้าง เดี๋ยวใช้เบอร์8
ท่านก็ไม่ได้ดูเลยว่ารูมันเล็กหรือรูมันใหญ่ นะ เอาเครื่องมือที่มันใหญ่กว่าไปใส่มันก็ไม่ออกพอแล้วครับ
พอก่อน ได้ไหม
อีกนิดนึงอีกนิดนึง ค่อยๆตบมาเบาๆครับ พอครับเนี่ยนะฮะผมจะทำแค่นี้นะครับนะแค่ให้สลักมันหลุดจากก้านนะครับเอาออกมานะครับ ทีนี้ในกรณีที่เป็นเครื่องยนต์2จังหวะนะครับ ระหว่างสลักลูกสูบกับปลายก้านสูบด้านเล็กเนี่ยเขาจะมีลูกปืนเข็มอยู่ นะครับแต่4จังหวะจะไม่มีตัวนี้นะครับผมก็จะถอดลูกปืนตลับนี้มาแล้วนำมาสวม ลูกปืนนะครับทิศทางเดิมตำแหน่งเดิมนะครับผมจะเอามาใส่ไว้เดี๋ยวตอนล้างตอนตรวจสอบค่อยไปว่ากันอีกทีนึงเอาหลุดนะครับหลวม นะแล้วเราก็เก็บสลัก กับลูกปืนเนี่ยเข้าไปด้วยกันเป็นชุดแบบนี้นะครับ นะเท่านี้อะไรก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายนะครับ เราดูต่อไปนะครับ นะ ในเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับให้สัญลักษณ์อะไรมาบนหัวลูกสูบ นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตขูดให้ดูนะนี่นะสภาพลูกสูบจริงๆเลยนะครับ นะครับ ในเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับให้สัญลักษณ์บนหัวลูกสูบมาเป็นลูกศร ในเครื่องยนต์2จังหวะนะครับนะลูกศรเนี่ยเวลาประกอบหรือติดตั้งมาเนี่ยเขาจะชี้ไปที่ port ไอเสีย นะครับพอชี้ไปที่ port ไอเสียผมจะอธิบายท่านต่อไปว่านะครับ ในเครื่องยนต์ตัวนี้ใช้ระบบบรรจุ ID แบบโรตารี่ เพราะฉะนั้นที่เสื้อสูบเนี่ยนะครับมันจะมีช่อง port แค่เพียง2ประเภท ที่ต้องมีทุกคันเลยในเครื่องยนต์2จังหวะ1ก็คือ port ไอเสีย exhaust port นะครับและ port ที่ต่ำกว่าไอเสียลงไปแล้วจะอยู่โดยรอบเสื้อสูบหรือกระบอกสูบแล้วจะมีตั้งแต่2รูขึ้นไป เขาเรียกว่า transfer port หรือถ้าเรียกเป็นภาษาไทยเขาเรียกช่องส่งถ่าย ID ในเครื่องยนต์ตัวนี้ที่เสื้อสูบไม่มี port ID นะครับ นะเสื้อตัวนี้มี port แค่2ประเภทคือไอเสียกับ transfer นะครับเท่าที่ผมดูนะครับ transfer ในตัวนี้ก็จะมี1 2 3 4 5เนี่ยนะครับเนี่ยนะฮะเนี่ย transfer ครับ1 2 3 4 5เนี่ยนะฮะ ไม่ใช่ ID นะครับเพราะฉะนั้นบางท่านที่มาทำลง YouTube แล้วไปสอนคนอื่นเขาบอกว่าไอ้นี่คือ port ID ไม่ใช่นะครับมันคือ transfer อ้าวแล้ว port ID มันอยู่ไหนผมพาท่านไปดูใหม่นะครับขออนุญาตย้ายกล้อง นะครับในเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับนี่ครับ port ID จะอยู่ที่นี่ครับนะ จะผ่านคาร์บูเรเตอร์แล้วยิงตรงเข้าห้องแข้งหรือเข้าห้องเพลาเข้าเหวี่ยงเลยนะครับ เพราะนั้นผมย้ำนะครับว่าเครื่องยนต์2จังหวะที่ใช้ระบบบรรจุ ID แบบ rotary disc valve ที่เสื้อสูบ ไม่มี port ID มีแค่ ไอเสีย กับ transfer นะครับ ให้ดูนะครับลูกสูบนะครับ เห็นไหมครับเป็นรอย นะครับ อีกด้านหนึ่งของลูกสูบ เป็นรอย รอยนี้จะเกิดเนื่องจาก autolube ลงไม่พอ autolube คุณภาพต่ำ autolube แห้งอันนั้นคืออีกเรื่องหนึ่งนะครับตอนนี้เราจะต้องแก้ไขงานตรงนี้ก่อน นะครับ ทีนี้เดี๋ยวก่อนจะจบคลิปรื้อเครื่องยนต์ส่วนบนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองขยับก้านสูบ พี่ปุ้ยเอาผ้าออกไปครับ ท่านอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับท่านอาจจะไม่ได้ยินเสียงแต่ผมทำอยู่ผมจะเข้าใจเลยนะครับ นี่นะการสูบคอนซ้ายคอนขวาเลยนะครับ ไปใกล้ๆท่านฟังเสียง โอเคนะ ทีนี้ ถ้าเกิดในกรณีที่ เจ้าของเนี่ย จะให้ผมทำแค่คว้านเปลี่ยนลูกเปลี่ยนแหวน นะครับ ให้เครื่องยนต์ติด เมื่อผมทำเครื่องยนต์สตาร์ทติดได้ง่าย เดินเบาได้ แต่สิ่งหนึ่งที่ตามมาหลังจากทำเครื่องยนต์ติดก็คือ เสียงก้านสูบเนี่ยมันจะดังสนั่นหวั่นไหวเลย มันดังได้อย่างไรเพราะว่าพอเราคว้านเปลี่ยนลูกเปลี่ยนแหวนใหม่กำลังอัดมันดีแรงระเบิดมันดี แรงระเบิดก็จะส่งกำลังนะฮะหรือส่งแรงไปที่ลูกสูบ ลูกสูบมันก็จะส่งแรงต่อไปที่ก้านสูบ แล้วก้านสูบเนี่ยที่ลูกปืนด้านล่างมันหลวมเนี่ยมันดัง นะมันหลวมมันจะดังมันก็จะมีเสียงเจ้าของรถไม่เข้าใจก็จะมาบอกว่าเนี่ยเอารถไปทำที่โรงเรียนกับครูพรเทพ พอเครื่องแม่งสตาร์ทติดได้เครื่องแม่งดังชิบหายเลยนะกลายเป็นว่าผมทำเครื่องไม่ดีอีก ทั้งๆที่ผมบอกว่าถ้าตรงเนี้ยมันต้องเปลี่ยนก้านสูบใหม่ นะแต่ตอนอยู่กับผมก็บอกว่าไม่เป็นไรเอาแค่ติดก่อน เพราะฉะนั้นก่อนจบคลิปนี้หลายๆท่านที่ชมคลิปผมอยู่หรือคงเคยได้ยินนะครับ ซ่อมชั่วคราว แต่ใช้ชั่วโคตร เพราะฉะนั้นก่อนจบคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับท่านที่ติดตามรับชมจนจบนะครับ เดี๋ยวถ้าเขาจะผ่าเครื่องผมก็จะมาทำคลิปต่อเป็นเครื่องยนต์ฝั่งขวาเครื่องยนต์ฝั่งซ้ายแล้วก็เป็นชุดกลางก็คือเกียร์ นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ